สวัสดีครับ ชาว FPSthailand ทุกท่านครับ วันนี้เพื่อนมี Mechanical Keyboard จาก Tt eSport มาให้ชมกันนะฮะ นั่นก็คือ Tt eSports Poseidon Z
ชักดูแปลก
มาดูกล่องก่อนเลยข้างหน้าก็จะเป็นรูป Poseidon นี่เป็นเทพแห่งสายฟ้า สายฟ้า สายฟ้า นะครับผม เหรอ พี่แว่นรู้จักแต่เซอุสอะเทพสายฟ้ากด W อย่างเดียวตุ้มตุ้ม <laughs> เขาเรียกว่าซุดเถอะนะ อ่ะ ก็จะเป็นเทพละกันนะฮะ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรก็บอกว่ามี Multimedia Key นะครับผมมีเพิ่มลดแสงได้แล้วก็ Disable Window Key นะหลักๆของเขาแล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี ครบทุกปุ่มนะฮะ แล้วก็แต่ละปุ่มเนี่ย Mechanical Switch แต่ละปุ่มเนี่ยกดได้ถึง ห้าสิบ million ก็คือ ห้าสิบ ล้านครั้ง กดกันจนตายนะฮะ โอเค ที่น่าสนใจของเจ้าตัว Poseidon Z ตัวนี้นะฮะ ใช้ Blue Switch ซึ่งเป็นสวิตช์ของ Kailh นะฮะ Kailh นี่ก็เป็นโรงงานที่ผลิตสวิตช์เหมือนกันนะผมโด่งดังทั่วโลกมา ก็ก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะฮะผม ซึ่ง Tt eSport เนี่ย ออกสติกเกอร์โลโก้มาเลยว่ารองรับสวิตช์นี้ฮะว่าใช้งานได้เป็นอย่างดีนะ ข้างในแพ็กเกจฮะ ไม่มีถุงนะอ่าไม่มีถุงปกติคีย์บอร์ดของ ที ที เขาก็ไม่แถมถุงมาให้อยู่แล้ว ก็จะมี manual แล้วก็เอกสารคู่มือต่างๆนะฮะ มาดู body ของเจ้าตัว Poseidon Z กันบ้าง ก็จะเป็น Layout แบบ Full นะฮะ นี่ ตัวที่แม่ได้มาเนี่ยเป็นตัว test นะฮะ ปุ่มก็ยังเป็นไต้หวันอยู่ฮะ ปุ่มภาษาไต้หวัน ที่น่าสังเกตอยากให้ดูนะฮะ ลักษณะของฟอนต์ของภาษาอังกฤษเนี่ยสวยนะฮะ สวยมากเลย อย่างตัว E เห็นป่ะฮะ มันจะมีโค้ง มันมีความโค้งของเขาอยู่ ตัว S อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเอามาขายในไทย ขอให้ฟอนต์อังกฤษเป็นแบบนี้อยู่ได้ไหมฮะ พี่แว่นชอบมากจริงๆเนี่ยตัว F เนี่ยมันจะไม่ มันจะไม่ทื่อ มันจะมีการโค้งของเขาอยู่เนี่ย เลขห้ากับตัว F เนี่ยฮะ โค้งซ้ายบนกับขวาล่างของเลขห้าเนี่ย นี่ฮะ โอเค อย่างที่บอกว่า เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ เจ็ด เนี่ย ก็จะเป็น Multimedia Key กดฟังก์ชันผสมฮะ ฟังก์ชันอยู่ตรงนี้ก็ผสมเข้าไป เพิ่ม เพิ่มลดแสง เอฟ สิบเอ็ด กับ เอฟ สิบสอง นี่ฮะ ปิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณ ห้า ระดับ เดี๋ยวก่อนขอลดอีกทีนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ระดับครับ แหม นี่ก็คือไฟแบบจ้าสุด ตัว Space Bar ก็จะมี Battle Dragon อยู่ แต่เป็นไฟสีน้ำเงินนะฮะ ขวาบนฮะ ขวาบนก็จะเป็นปุ่ม Disable Window ตอนนี้ ตอนนี้ Windows ปุ่ม Windows ยังทำงานอยู่นะ เห็นฉากหลังอยู่เนาะ พี่แว่นกดปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวก่อน ปุ๊บ อ่ะ กดปุ๊บ อ่า มันไม่หือไม่อือละ มันนิ่งไปละ กดอีกที อ่า โอเคฮะ ใช้งานได้ มาดูสวิชกันข้างใน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่คือหน้าตาของ Kailh Switch นะฮะ ก็จะเหมือนกันนะ เป็น Blue ด้วย Blue Kailh Switch ลักษณะการกดอ่ะ สองจังหวะเหมือนกันครับ กึกกึก เวลา เวลากดลงอ่ะ จะสองจังหวะแล้วก็ปล่อย นี่ฮะ กึกกึกแล้วก็ปล่อย อยากให้ฟังเสียง ฟังเสียงนะมันสองจังหวะจริงนะ เห็นปะกิ๊กกึกแล้วก็ปล่อย ปล่อยนี่จังหวะเดียว อ่ะแล้วฟังเสียงกัน เสียงก็จะเป็น clicky Clicky ตามสไตล์ Blue Switch ทั่วๆไปนะครับผม เดี๋ยวมาดูเช็ค Ghosting Keyboard ของเจ้าตัว Poseidon Z ตัวนี้ มาดูเช็ค Ghosting Keyboard ของเจ้าตัว Poseidon Z หรือว่า Poseidon Z ไม่รู้จะเรียกว่าอย่างไรดีนะฮะ พี่แว่นเรียกว่า Poseidon Z แล้วกัน ก็เจ้าตัวนี้เชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี ในกล่องไม่ได้เขียนมาไว้นะฮะว่าเป็น N-Key Rollover หรือเปล่า จากพี่แว่นลอง test นะฮะ จะได้ หก ปุ่ม แต่ที่สังเกตปุ่มที่ เจ็ด มันจะ repeat มันจะแทนปุ่มที่อันนี้ไปเรื่อยๆฮะ อย่างนี้ฮะ A A เป็นปุ่มที่แว่นกด กดล่าสุดนะฮะ อันนี้หกใช่ป่ะ ถ้าพี่แว่นกดปุ่ม L อีกทีตัว A จะหาย เห็นป่ะ กดอีกทีหนึ่ง S จะหาย มันจะ repeat ไปอย่างนี้นะฮะ มันทำให้กดได้ไปเรื่อยๆนะฮะ กดได้เรื่อยๆ ไม่มีหยุดไม่มีกระตุกนะฮะ อันนี้ก็จะเหมือนของเจ้าตัว Poseidon ธรรมดาด้วยนะครับผม การกดอ่า ghosting ของเขา ประมาณนี้ฮะ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับการเช็ค Ghosting Keyboard แล้วก็ข้อมูลต่างๆ คร่าวๆของเจ้าตัว Tt eSports Poseidon Z ตัวนี้ พี่แว่นชอบฟอนต์มากๆเลย <laughs> นะฮะ เดี๋ยวใส่ใส่อันนี้ก่อน คืนก่อน ใส่ปุ่มคืนก่อน ใครที่สนใจเจ้าตัว Poseidon Z ตัวนี้นะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่ามีขายแล้วนะฮะ มีขายแล้วตามร้าน Gaming Gear ชั้นนำโดยทั่วไปนะผม อย่างที่บอกว่าเจ้าตัวนี้ใช้ Blue Kailh Switch ซึ่งการใช้งานก็เหมือนอ่าสวิตช์ Blue โดยทั่วๆไปนะฮะ การกดอย่างที่แว่นบอกตอนต้นคลิปนะ สองจังหวะ tactile แล้วก็เป็น clicky ด้วย กึกกึกแล้วก็ปล่อย ปล่อยนี่หนึ่งจังหวะนะฮะ มีหลายๆคนที่ชื่นชอบ Blue Switch นะครับผม บางคนก็บอกว่าโหยผมเล่นสวิตช์อื่นไม่ได้เลยพี่แว่นนู่นนี่นั่นอ่ะ อย่างที่แว่นบอกฮะ ทุกๆรีวิวของ Mechanical Keyboard พี่แว่นจะบอกไว้เลยว่าไม่มีสวิตช์ไหนดีที่สุด หรือว่าแย่ที่สุด หรือว่าห่วยที่สุด มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะ ถูกใจกับสวิตช์ไหนมากนะฮะ ถูกใจกับสวิตช์ไหนมาก บางคนชอบพิมพ์เร็วๆอย่างเงี้ย โอ้โห Blue Switch นี่กินขาดนะผม บางคนชอบเล่นเกมแบบถึกๆอย่างเงี้ย Red Black ก็เข้าวินนะฮะ บางคนชอบ อารมณ์สองจังหวะแบบ Blue Switch แต่มันเสียงดังอ่ะ ทำไง มี Brown Switch ครับ อ่า มีเยอะแยะฮะในการเลือก Mechanical Keyboard เลือกให้เหมาะสมกับที่เราอยากได้ฮะ เราต้องการยังไงเลือกแบบนั้นนะผม อย่างตัวนี้ฮะ เป็น Blue Switch กดสองจังหวะพิมพ์มันเสียงดังนะครับผม ถ้าใครชอบแบบนี้ก็อย่ารีรอครับ เอา Tt eSports Poseidon Z ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม หาซื้อได้ตามร้าน Gaming Gear ชั้นนำแล้วนะครับผม โดย Tt eSports วันนี้พี่แว่นและ Tt eSports Poseidon Z ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
มาทำแบบนี้ไม่โอเค เมื่อล้อเล่จะเทฉันไป มาเซไปจะโดนฉันนี้ที่ได้ไง